ในที่สุดผมก็ตัดสินใจทำจนได้ รวมคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่ใช้กันบ่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นคำนาม คำคุณศัพท์ หรือกริยา พร้อมกับยกตัวอย่างวิธีการใช้ เข้ามาดูกันได้เลย French with Adi.
ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ
Pièce pièce une pièce เป็นคำนามเพศหญิงนะครับ แปลว่าเหรียญหรือว่าชิ้นงาน C'est une pièce unique. Ça a beaucoup de valeur, surtout pour les collectionneurs. C'est une pièce unique. Ça a beaucoup de valeur, surtout pour les collectionneurs. มันคือชิ้นงานที่มีเพียงหนึ่งเดียว มันมีคุณค่ามาก โดยเฉพาะสำหรับนักสะสม Une pièce unique ชิ้นงานเพียงหนึ่งเดียวนะครับ คำว่า unique หมายถึงมีหนึ่งเดียว Beaucoup de valeur นั่นหมายถึงว่ามีมูลค่ามาก ซึ่งจะแตกต่างกับคำว่า ça n'a pas de prix ซึ่งแปลว่าประเมินมูลค่าไม่ได้ ซึ่งจะมีคุณค่ามากกว่า beaucoup de valeur นะครับ คำที่สองนะครับ pierre pierre une pierre เป็นคำนามเพศหญิงนะครับ แปลว่าหิน Un homme, un vrai, doit être dur comme de la pierre. Un homme, un vrai, doit être dur comme de la pierre. ผู้ชายจริงๆ จะต้องแกร่งเหมือนหิน Dur comme de la pierre แกร่งเหมือนหินนะครับ มาถึงคำที่สามนะครับ donner donner เป็นกริยานะครับ แปลว่าให้ หรือว่ามอบนะครับ Ma mère m'a donné cette glace parce que j'ai été sage. Ma mère m'a donné cette glace parce que j'ai été sage. แม่ให้ไอติมแท่งนี้กับฉัน เพราะฉันไม่ได้ดื้อ Être sage นั่นหมายถึงว่าไม่ดื้อไม่ซนนะครับ คำที่สี่นะครับ dormir dormir เป็นกริยานะครับ แปลว่าหลับหรือว่านอนหลับนะครับ J'ai du mal à dormir avec ce nouveau lit. J'ai du mal à dormir avec ce nouveau lit. ฉันหลับยากกับเตียงใหม่นี้ Avoir du mal à dormir หมายถึงนอนไม่ค่อยหลับนะครับ หรือว่าหลับยากนะครับ คำที่ห้านะครับ travailler travailler เป็นกริยานะครับ แปลว่าทำงาน J'ai travaillé toute l'année pour pouvoir m'acheter cette voiture. J'ai travaillé toute l'année pour pouvoir m'acheter cette voiture. ฉันทำงานทั้งปีเลยเพื่อซื้อรถคันนี้ Travailler toute l'année แปลว่าทำงานทั้งปีนะครับ แต่คำคำหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยในกลุ่มนักศึกษาก็คือ travailler tout l'été. J'ai travaillé tout l'été แปลว่าฉันทำงานตลอดหน้าร้อนนี่เลย แล้วก็มาถึงคำสุดท้ายนะครับ traverser traverser เป็นกริยานะครับ แปลว่าข้ามนะครับ Il ne faut jamais traverser la rue pendant le feu vert. Il ne faut jamais traverser la rue pendant le feu vert. เราไม่ควรข้ามถนนขณะที่ไฟยังเขียวอยู่ Feu vert หมายถึงไฟจราจรสีเขียวนะครับ หรืออีกหนึ่งความหมายที่คนฝรั่งเศสมักจะใช้กัน นั่นก็คือ เป็นสัญญาณอนุญาตให้เราทำอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างนะครับ J'ai eu le feu vert pour ce projet. J'ai eu le feu vert pour ce projet. ฉันได้สัญญาณไฟเขียวเพื่อทำงานชิ้นนี้แล้ว สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เจอกันในตอนถัดไปนะครับ Au revoir.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของเรา Au revoir.